ที่สุโขทัยค่ะ
สุโขทัยครับโอ้เสียง
วันนั้นขึ้นมาเล่าโรงแรมที่สุโข
คล้ายๆกัน
ทัยที่เรื่องที่ผีมาเคาะประตู
จน เสียงคล้ายกันจนผมสับสนครับผม
อ๋อ อ๋อ
เสียงคล้ายกันครับ นะ
อ๋อ
วันนี้มีเรื่องอะไรจะมาเล่าไหมครับ
ค่ะ วัน นั้นที่ฉันมาเล่าเรื่อง วันนี้เป็นเรื่องของคนที่รู้จักอีกทีหนึ่งนะคะเขาถ่ายทอดให้ฟังเขาเคยมาเล่าให้ฟัง เรื่องผีเด็กผีเด็กหิวข้าว
ครับผม
เอาเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยครับแต่คำว่าสระเอดอเด็กเนี่ยให้เป็นผีตัวน้อยแล้วกันนะครับผม
ทำไมแบตชาร์จแล้วไม่เข้า
แต่ต่อช่องในยุสผมนี่บางคำนี่พูดไม่ได้ครับ
ผีตัวน้อย
พูดไม่ได้ นะครับ
เข้าใจ
ครับ
เข้าใจมันออก
แล้วแต่ห้องครับผม
ง่ายไอ้ต่อต่อเนี่ย
แล้วแต่ห้องบางห้องก็คำนี้พูดได้คำนู้นพูดไม่ได้มันไม่รู้ทำไมมันเป็นอะไรยังไงมันผมก็ไม่เข้าใจนะ อ่ะ เชิญเล่าเลยครับผม
มันน่าจะเกี่ยวกับหลัก ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน142คนแล้วก็ผู้จัดนะคะพี่โชคนะคะ เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของรุ่นน้องดิฉันนะคะซึ่งไม่ใช่เป็นประสบการณ์จากดิฉันโดยตรง เป็นรุ่นจากรุ่นน้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยขอใช้นามสมมุติ ว่าน้องคนนี้ชื่อน้องเอแล้วกันนะคะน้องเอเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วเขาก็ไปเช่าหอ อยู่แห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพเนี่ยแหละ นะแล้วทีเนี้ยน้องเอเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขาก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนสนิทเขาอีกคนหนึ่ง นะคะก็คืออยู่ด้วยกันสองคน น้องเอบอกว่าระหว่างที่อยู่ห้องเนี้ยมาประมาณ6 เดือนเนี่ยไม่เคยเจออะไรเลย ไม่เคยเจออะไรมาก่อนเลยห้องเนี้ยเขานอนนอนสบายแล้วก็อยู่สุขสบายไม่เคยมีอะไร แต่มีอยู่วันหนึ่ง คืนหนึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้น น้องเอเขาก็กลับมาจากทำงานนะแต่เขาก็เหนื่อยอ่อนล้าเพลีย น้องเอเนี่ยเขายังไม่ได้อาบน้ำน้องเอเขาก็ ล้มตัวลงนอนที่นอน แต่เพื่อนเขาเนี่ยเป็นรุ่นน้องของน้องเออีกทีหนึ่งเนี่ย เข้าไปอาบน้ำก่อน เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำซึ่งลักษณะหอเนี่ยมันก็จะเป็นห้องห้องธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัว ประมาณนี้ ซึ่งเพื่อนของน้องเอเนี่ยเข้าไปอาบน้ำแล้วแต่ตัวน้องเอเนี่ยเหนื่อย ก็เลยนอนอยู่บนที่นอน ขณะที่น้องเอบอกว่านอนอยู่บนที่นอนเนี่ยเขาได้ยินเสียงเพื่อนอาบน้ำได้ยินเสียงน้ำลาดตัวนะดังสู้สู้ซ่าสู้ซ่านะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยน้องเอเขาก็บอกว่าเห็นเด็กผู้ชาย เออ I love TikTok I love TikTok เห็นผีตัว คือตอนนั้นน้องเอยังไม่เข้าใจว่าเป็นผีเห็นบุคคลตัวน้อยๆเห็นบุคคลตัวน้อยๆยืนอยู่ข้างๆเตียงอยู่ข้างๆแล้วก็มาสะกิดน้องเอบอกว่าพี่พี่ครับผมหิวข้าว
อืม
ผมหิว
ครับ
ทีเนี้ยเอเขาก็เอะใจไงเอ้าเด็กเด็กมาจาก คุณโชค
อ่ะเด็กเด็กไปเลยก็ได้ครับเด็กเด็กไปเลยก็ได้ถ้าเกิดเล่าแล้วคุณเปิดประตูผีหายไปก็แสดงว่าคุณประตูผีโดนแบนนะครับ
มันจะขาดอรรถรสอะถ้าไม่พูดคำนั้น อืม
นะครับผม
<laughs>
แต่อย่าพาช่องผมปิวไปด้วยนะครับ
อืม ก็บุคคลตัวน้อยๆคนนั้นน่ะเขาก็มายืนข้างๆเตียงน้องเอไงแล้วบอกพี่ครับพี่ครับผมหิวทีนี้เอเขาก็เอ้า ไอตัวน้อยๆนี่มันมาจากไหนเนี่ย มันมาจากไหนมันเข้ามาได้ยังไงแต่ด้วยความที่ว่าแกเหนื่อยไงเอแกเหนื่อยแกงัวเงียงัวเงียแล้วบอกว่าอะไรจะนอนจะนอนแต่เอเขาก็ยอมรับนะว่ามันเป็นลักษณะกึ่งหลับกึ่งตื่น
อือฮึ
เขาก็ยอมรับว่ามันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่น แต่ขณะเดียวกันนั้นนะเขาก็ยังได้ยินเสียงอาบน้ำสู้สู้สู้ในห้องน้ำอยู่นะเขาก็ได้ยินอยู่ ทีเนี้ยเอเขาก็เลยบอกว่า ในลิ้นชักในเก๊ะอะมันเป็นเก๊ะพลาสติกอะเป็นชั้นๆนะมันจะมีประมาณ3ชั้นนะไอ้เก๊ะพลาสติกที่เราเห็นขายตามร้าน เฟอร์นิเจอร์นะ เอเขาก็ชี้ไปที่เก๊ะชั้นลิ้นชักอะบอกนั่นน่ะในเก๊ะมีขนมอะมีขนมปังอะไปหยิบมากินเลย เอเขาพูดอย่างนี้ ทีนี้ไอตัวน้อยๆเนี่ยมันก็เดินไปที่เก๊ะมันก็เอามือของมันอะ ลากลิ้นชักออกมาฟืดแล้วมันก็หยิบขนมปังออกมากินแล้วมันก็กินอยู่ข้างๆเอเอเขาก็เหลือบตาไปเห็นว่าเออไอตัวน้อยๆเนี่ย มันแกะถุงขนมปังมันเป็นขนมปังกรอบๆอะขนมปังแครกเกอร์กรอบๆอะไอเด็กตัวน้อยๆเนี่ยมันก็หยิบขนมปังกินมันก็เคี้ยวดังกรอบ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  ถ้าเป็นมนุษย์เราธรรมดาทั่วไปเวลากลืนลงท้องมันก็คือลงท้องถูกไหม กลืนลงท้องมันก็คือลงท้องแต่อันเนี้ยเอเขาบอกว่า เขาเห็นเศษขนมปังอ่ะ เขาเห็นเศษขนมปังอ่ะมันทะลุท้องออกมาแล้ว หล่นลงพื้นอ่ะร่วงลงพื้น
อืม
เอเขาก็เลย
ว้าวขอบคุณมากเลยครับคุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณอ่านว่าอะไรเอ่ย
เอเขาก็เลยตกใจเขาก็เลยจ้องมองดู
หะยิดาใช่ไหมผมมองไม่ค่อยชัดนะ ถ้าผิดแล้วขออภัยด้วยนะน่าจะใช่นะครับ ขอบคุณของขวัญมากเลยครับผม
อืม
ขอให้มีความสุขความเจริญมากมายนะครับผม อ่ะต่อเลยครับต่อเลยครับ
ค่ะทีเนี้ยเอเขาก็เหลือบตาดูไงว่าเห็นไอ้เด็กตัวน้อยๆนั่นน่ะที่มันกินแครกเกอร์อะ
ครับ
เดี๋ยวนะ อุ้ยทำไมต้องโทรมาตอนนี้ เดี๋ยวนะกดปฏิเสธไปก่อน ทีเนี้ยเอมันก็เห็นไอ้เจ้าตัวน้อยๆเนี่ยกินแครกเกอร์และไอ้ขนมปังแครกเกอร์เนี่ยแทนที่มันจะลงไปในท้องไปในกระเพาะไม่มันทะลุตัว
ครับ
ทะลุตัวร่วงลงมากับพื้น ทีเนี้ยเอมันก็ตกใจไงมันก็เลยแบบ
ครับ
เบิกตาเบิกแต่ตัวมันยังนอนอยู่นะแต่มันเบิกตากว้างเลยนะเพื่อที่จะจ้องมองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเศษขนมมันร่วงลงกับพื้น เศษขนมมันร่วงลงกับพื้น
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมแนะนำให้เอามือถืออีกเครื่องไปทิ้งก่อนครับผม
แทนที่มันจะอยู่ในท้องในกระเพาะ เออมันคือเครื่องนี้แหละค่ะคุณโชคมันคือเครื่องนี้เลยค่ะ
อ๋อเครื่องนี้เลยนะครับอ๋อ
เครื่องนี้เลยสงสัยไอ้เจ้าเด็กน้อย
หยุดก่อนหยุดก่อนมันมีการตั้งค่าแล้วก็ปิดเสียงเรียกได้ทำเป็นไหม
ดิฉัน
เข้าไปในการตั้งค่า
เดี๋ยวเอาไว้ภายหลังดีกว่าค่ะ
อันนี้เขาโทรมาในแอปเขียวบ้านเขียวใช่ไหม
อืมเดี๋ยว
มันปิดได้
ไม่แอปฟ้าแอปฟ้า
แอปฟ้าปิดได้เข้าไปในตั้งค่านะครับ
เดี๋ยวนะอ่ะ
แล้วก็ไปที่การจัดการ
โชคใกล้ใกล้จะถึงตอนจบแล้วเราจะ
อืม
อ่ะใกล้จะจบแล้วเราจะเร่งเร่งเล่านะคะก็คือ จังหวะเดียวกันนั้นน่ะเพื่อนของคุณเอเนี่ยเขาก็อาบน้ำเสร็จพอดีแล้วเปิดประตูออกมาแล้วก็ถามว่า พี่เอพี่เอคุยกับใคร พี่เอคุยกับใครเขาก็ถามนะพี่เอคุยกับใครคุยกับใครทีนี้เอก็เลยบอกว่าเมื่อกี้เด็กอะเด็กมาขอกินข้าวแล้วพี่ก็เลยบอกว่าให้ไปหยิบขนมในลิ้นชัก
อืม อืม
แล้วไอ้เพื่อนน้องเอก็เดินมาใช่ไหมแล้วก็เหยียบเศษขนมกับพื้นอ่ะก็เลยแบบเอ้า แล้วพี่เอกินขนมเหรอทำไมร่วงอย่างเนี้ย
ครับ
เออเพราะว่าเอเขาเป็นคนเรียบร้อยเอก็เป็นคนเรียบร้อยเขาไม่เคยกินขนมร่วงลงพื้นเนี่ยทีนี้เอก็บอกไม่ใช่เด็กมันกินเออผีเออเมื่อกี้ผีเด็กอะมันกิน
อืม
คือถุงขนมอะ ถุงขนมอะมันออกมาวางอยู่ข้างนอกจริงอะ อืมแต่ประตูห้องอะก็คือล็อกปกติอยู่ล็อกปกติ อืม ประตูห้องอะล็อกปกติอยู่และหลังจากนั้นน่ะตื่นเช้ามาตีห้าตีห้าเนี่ยเอมันก็เลยไป
ครับ
ทำบุญใส่บาตรไปให้ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวดิฉันต้องรีบลงก่อนละค่ะจบแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสเสียบรรยากาศดิฉันขออนุญาตลงก่อนนะคะคุณโชคค่ะต้องขอโทษด้วยค่ะที่วาระโอกาสนี้ที่ขึ้นมาเล่าผีแล้วมันไม่สนุกเพราะว่ามันมีบุคคลรบกวน พวกเราคือโทรตามดิฉันตลอดเลย
อ่าไม่ ไม่เป็นไรครับผม เป็นก็เป็นเจ้าหนี้ป่ะครับผม
อืม ไม่ใช่เจ้าหนี้
แซวแซว
เขาเป็นผู้ชายค่ะผู้ชายมาตามแล้วค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นมาแล้วไม่ให้โดนกวนนะครับให้เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็เข้าไปที่การจัดการแอปนะครับผม
อ่ะโอเค นะ
แล้วก็ไปปิดเสียงเรียกนะครับ
เดี๋ยวจะทำอย่างที่พี่โชคแนะนำ
ไม่ใช่ตรงการจัดการแอปผมพูดไปตรงที่เสียงเรียกเข้าอ่ะเข้าใจเนาะแตะเข้าไป
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีแอปต่างๆแล้วเราก็ปิดเลยจะปิด
อืม
LINE Face YouTube อะไรที่เราตั้งค่าเตือนไว้ปิดได้หมด แต่พอเรา มาร่วมรายการใครเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมไปเปิดนะครับผม
ค่ะ
นะครับ แม้แต่เสียงปลุกเสียงอะไรก็ปิดได้หมด
อืมโอเคค่ะพี่โชคงั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ครับผม ครับ
ค่ะ
ขอบใจมากครับที่มาร่วมเล่าประสบการณ์
ค่ะ มาค่ะงั้นขออนุญาตลงก่อนนะคะคุณโชค
นักเล่าเรื่องผีนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมีอีกค่ะ
ได้ อ่ะ ก็ คุณอะไรประตูผีคนสุโขทัย ได้เล่าไปแล้ว ครูแหม่ม มีเรื่องจะร่วมเล่าไหมครับผม
<laughs> ยังค่ะยัง แต่ว่าก็รอฟังอยู่
คนที่จะขึ้นมาใหม่นะครับอย่างคุณร้านเย็น คุณอะไรนั่นน่ะบางครั้งคนไม่มีรูปเนี่ย ผมจะไม่ให้ขึ้นนะโดยมากนะช่วงหลังๆนะ ไม่มียิ่งไม่มีรูปอะไรเลยไม่ให้ขึ้นเลยเพราะว่าถือว่าไม่มีตัวตนไม่เปิดตัวตน ใครจะขึ้นมาช่วงหลังนี้ขอให้เป็นแบบว่า มีเรื่องผีจะเล่าครับพิมพ์บอกด้วยนะครับเพราะว่า ผมกันคนที่เป็นโรคจิต บางคนขึ้นมาบอกมีขนาดบอกว่ามีเรื่องเล่าถึงขึ้นมาด่าผมนะครับผม ก็เลยขอป้องกันตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าช่วงไหนสมมุติผมไม่เหงาเนี่ย แปลกๆหน้ามาเนี่ยผมก็จะไม่เชิญให้ขึ้น ปกติเมื่อก่อนถ้าใครดูรายการผมเรื่อยๆจะเห็นนะผมจะเชิญมั่วไปหมดเลยนะครับ แล้วพอขึ้นมาบางครั้งก็มาด่าคนฟัง ว่าเอ้ยไม่ขึ้นมาอะไรต่ออะไรก็มาด่าในห้องนะครับ เป็นคำติดปากซึ่งมันก็ไม่ดีแล้วเสียเวลาผมต้องมาถามอีกจะเล่าไหมครับมีอะไรไหมครับสุดท้าย ไม่ได้จะเล่าแต่ขอขึ้นมาแปลกๆนะ คุณยูนะจ๊ะ คุณร้านเย็นคุณยูนะจ๊ะ จะขึ้นมานี่มีเรื่องจะเล่าไหมครับผมมีเรื่องผีจะเล่าไหม นะผมขอแบบ ไม่ให้ขึ้นมามั่วๆเพราะว่าถ้าบางคนผมไม่รู้จักเนี่ยนะ ถ้าใครมาไม่กี่ครั้งบางครั้งสมองผมยังไม่จำอย่าว่ากันนะครับ อาจจะจำชื่อได้อีกทีก็ชาติหน้าเจอกันอีกทีอาจจะจำได้ครับ มันคงไม่นานขนาดนั้นนะ พี่ครับมาใช้เรื่องผีหมายถึงอะไรครับมาใช้เรื่องผี เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเบาเสียงหลอนนิดนึง อ่ะ มา เดี๋ยว